ครับสวัสดีครับวันนี้ครับหมอเสือก็ มาอยู่ที่อุทัยธานีนะครับวันนี้ มาอยู่ที่วัดท่าสุงนะครับ เราจะมาแก้วิชาอาถรรพ์กันนะครับว่าวิธีแก้วิชาอาถรรพ์นั้นทำอย่างไรบ้างการแก้วิชาอาถรรพ์ก็คือ แก้สำหรับคนที่โดนวิชาอาถรรพ์ด้วยโดนวิชาอาถรรพ์ก็คือเจ็บป่วยไม่รู้สาเหตุแล้วก็ หากินไม่ขึ้นหรือมีคนมามาบังร้านมาทำให้ร้านเราขายไม่ดีนะครับวันนี้ก็พาผู้หญิงคนนึงครับมาจากอุบลเลยนะครับมาไกลมาที่ โบสถ์ไหนครับก็โบสถ์นี้นะครับเรามาดูกันนะครับโบสถ์นี้เองนะครับ โบสถ์ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โบสถ์ฝั่งนี้นะครับ เราก็มีอุปกรณ์กันก็คือขนมปังปอนนะครับหนึ่ง นะครับแล้วก็มาจุดธูป ขอเทวดาที่นี่ท่านช่วยนะครับก็คือขออธิษฐานว่าขอให้วิชาและอาถรรพ์จงพินาศไปนะครับ เรามาดูกันครับว่าโบสถ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะครับก็เดินเข้ามา ครับวันนี้ไม่มี พระนะครับ นี่ครับ ผมจะถอดรองเท้าข้างนอกนะครับ เพราะว่ารองเท้าที่นี่ก็บอกตรงครับว่าพื้นร้อนมากนะครับแต่เราจะมา เปิดประตูเข้าไปนะครับเพราะบางทีประตูจะปิดไว้นะครับแล้วก็เปิดเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กราบหลวงพ่อฤาษีกับหลวงปู่ปานก่อนนะครับ มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ มีพระพรหมนะครับ มีหลวงพ่อฤาษีมีหลวงปู่ปาน ครับมีองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นี่ครับหลวงพ่อฤาษีเรา ขอพรท่านก่อนนะครับ มีสัมภาระก็วางสัมภาระทั้งหมดไว้นะครับ แล้วเราก็มากราบท่าน นะครับ สาธุกราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย นะครับ วันนี้ลูกได้มา ที่วัด ท่าสุงนี้ลูกจะมาแก้วิชาอาถรรพ์ของบารมี หลวงปู่เทวดาทั้งหลายขอให้วิชาและอาถรรพ์ทั้งหลายจงพินาศไป นะครับสาธุเดี๋ยวเราส่งปังปอนนะครับไป จุดตรงนู้นนะครับสาธุ